ขอเจริญพร สุดสัปดาห์อีกแล้ว เส้นทางของสัปดาห์หนึ่งที่ผ่านมา จะมีใครสักกี่คน ที่ทราบว่าขวากหนามในเส้นทางเดินตลอดสัปดาห์ ได้เกี่ยว ได้เหนี่ยว และสร้างรอยแผลของหัวใจ ให้กับเรามากน้อยเพียงใด แม้คนข้างกาย ก็ยังคงมิทราบได้ ว่ามีเรื่องใดที่เป็นแผลของใจของเรา บุคคลผู้มองเห็นใจตน ย่อมเป็นผู้มองเห็นทุกข์ ว่าจิตนี้ เก็บกอบความทุกข์ไว้มากมาย หากไม่วางและปล่อยลงไว้ ในที่สุดก็จะกลายเป็นคนจมทุกข์ วันนี้ถ้าเรา มองรู้สึกว่าทำไมทุกคนไม่ได้มองเราดี ก็ขอให้มองเถิดว่า แม้แต่เราเอง ก็ไม่ได้มองทุกคนดีเช่นเดียวกัน เป็นเช่นนั้นจริงๆ ดังนั้นเมื่อมีความรู้สึกว่า เหตุใด ใครถึงไม่ได้มองเราดีกันทุกคน เพราะใจเราเองก็ไม่ได้มองใครดีทุกคนเช่นกัน ความจริงของสัจธรรมแห่งโลกเป็นดังนี้ และเมื่อเราร้องไห้ ก็ขอให้ทราบเถิดว่า คงจะมีใครสักคนหนึ่ง ที่ร้องไห้เป็นเพื่อนกับเราในโลกใบนี้ หากมีเรื่องที่จะต้องร้องไห้ ก็จงร้องเถิด แต่ร้องด้วยปัญญา มีสติฟื้นคืนกลับมา มามองดูเถิดว่า ถ้าเลือกที่จะเดินต่อไปข้างหน้า จะใส่ใจทำไม กับอดีตที่เดินผ่านมาแล้ว เมื่อคิดที่จะเลือกเดินไป ก็อย่าได้ไปสนใจกับทางที่ผ่านมาเลย แม้มันจะสร้างรอยแผลให้กับเรามากน้อยเพียงใดก็ตามที แต่รอยแผล ก็ดูเหมือนจะเป็นเกราะ ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น และเป็นภูมิคุ้มกัน ที่ทำให้เราเจอปัญหาครั้งใดต่อไป สุดท้ายก็จะแกร่งกล้าขึ้น เป็นดังนี้ของชีวิต ถ้าหากว่าเรา มองแต่สิ่งที่เราขาด และเมื่อไรจะได้มองเห็นสิ่งที่เรามีอยู่ พยายามไขว่คว้า ว่าสิ่งที่เราขาดไป อยู่ตรงนั้น และพยายามคว้ามา ยิ่งคว้าไปเท่าไรสุดท้ายเขาก็ยิ่งออกไปไกลเท่านั้น เหตุใดจึงไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่มี พยายามไขว่คว้าคิดว่าสิ่งนั้นจะเติมเต็ม แต่สุดท้าย ก็ทิ้งสิ่งที่มีไป เป็นความน่าเสียดายชีวิตยิ่งนัก เมื่อวันนี้เราได้มองเห็นสัจธรรมความจริง ว่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีเรื่องทุกข์ใจมากมายหลากหลายเรื่อง ก็จงได้มองด้วยหัวใจ ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ และดวงตาที่สว่างไสวแห่งปัญญา ว่าไม่ได้มีสิ่งใดเลย ที่จะตามใจเราได้ทุกเรื่องไป สิ่งเหล่านี้ ล้วนเป็นสัจธรรมความจริงที่พระพุทธองค์ทรงสั่งสอน และทรงค้นพบ ว่าแม้ราชามหากษัตริย์ยาจกเข็นใจ หญิงชายสุดท้ายก็เจอเรื่องเดียวกัน เมื่อเราได้มองเห็นความจริงว่าวันนี้ โลกมิได้วุ่นวาย แต่ใจเราต่างหาก ที่ไปวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องของโลก เมื่อโลกเขาเป็นไป โดยธรรมชาติดังนี้ ก็พึงวางใจของเรา อย่าได้เก็บเกี่ยวเรื่องของโลก มาเป็นความทุกข์ของใจ เสียจนกลายเป็นทุกข์ วันนี้ สัปดาห์หนึ่งได้ผ่านพ้นแล้ว อย่าได้ใส่ใจ กับร่องรอยใดๆ ที่ทำให้เราบาดเจ็บ แต่จงรักษาใจให้หาย โดยสัมมาทิฏฐิ มองเห็นความจริง เพื่อที่จะเดินต่อไปข้างหน้า ขอเจริญพรธรรมะสุดสัปดาห์